ปฏิบัติการล่าท้าผีในโรงหนังร้างที่ถูกสร้างขึ้นทับที่ดินอาถรรพ์และมีคนพบเจอดวงวิญญาณปริศนามากมายโดยนักแสดงหนุ่มสุดหล่อคุณบอลอัศนัยและนักแสดงสาวคุณปายสีตาห้ามพลาด
วิญญาณนั่งอยู่ ถ้าเขามี sixth sense จริงเขาจะต้องรู้สึกได้
เมื่อกี้หนูได้ยินเสียงเท้า หนูรู้สึกเหมือนเสียงเท้าค่อยๆมาทางนี้ค่ะ
มีความผิดปกติบริเวณผ้าม่าน
เมื่อสักครู่เหมือนมีการขยับของเก้าอี้นะครับ แล้วก็เห็นแวบๆหางตาครับ
เขาปรากฏเร็วค่ะแท็กแล้วก็มาได้แป๊บเดียว
ประสบการณ์ขนหัวลุกของคุณติ๊กชีโร่ห้ามพลาด
แล้วก็มีเสียงหัวเราะ เสียงคนแก่นะ